สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Walking Dead นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้มาจากซีรีส์ The Walking Dead ชื่อดังนั่นเองเนาะพัฒนาโดยค่าย Com to Art นั่นเองนะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการในโซนประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับผม โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกม The Walking Dead อันนี้นะครับมีภาษาไทยด้วยนั่นเองผู้ชมครับเดี๋ยวลองกดไปเล่นกันดูนะโอเคครับมันก็จะมีตัวเนื้อเรื่องที่เป็นตัว cutscene นะครับแบบนี้เลยนะนี่ใครที่ชื่นชอบพวกเกมซีรีส์ The Walking Dead นะครับผมว่าไม่ควรพลาดนะนี่ครับ มาครับตื่นมาแล้วเจอพวกซอมบี้ต่างๆนะครับ อันนี้เหมือนเราอ่าน comic อะ เอ้ยคือค่อนข้างเจ๋งอยู่นะ นี่ไปแล้วนะครับขี่ม้าไปแล้ว สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center กด skip ด้านขวาบนได้เลยนะสำหรับใครที่แบบไม่อยากจะอ่านเนื้อเรื่องแต่ผมแนะนำนะครับใครเล่นเกมที่เป็นซีรีส์ของพวก The Walking Dead อะไรแบบเนี้ย แนะนำให้อ่านพวกเนื้อเรื่องด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำได้ค่อนข้างแบบดีมากนะครับนะแล้วที่สำคัญคือมันมีภาษาไทยแล้วนะครับใครที่ไม่เก่งภาษานะ ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายเลยเพราะภาษาไทยนั่นเองท่านผู้ชมครับก็ตัวละครหลักของเราก็เล็กนั่นเองนะครับ Rick and Morty นะไม่ใช่นะคนละเรื่องกันนะประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่ รูปแบบการเล่นของไอ้ The Walking Dead ในภาคนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนแมตช์แมตช์แมตช์สามอ่ะเออคือตัวพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีการต่อสู้ด้านบนเกิดขึ้นนะครับ
Better attack them.
เนี่ยเราก็เล่นแบบเนี้ย แล้วก็ทำการโจมตีนะครับ
Great. Swapping the position of the blue block.
โอเค นี่ครับ
That wasn't strong enough.
อ่า
If I swap...
แล้วก็ โจมตีแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชม
Excellent. By take this looks important.
อ่าพอโจมตี
I'd better check in on it time to time.
แบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะแนะนำนะ เนี่ยมันจะมีซอมบี้เข้ามาเลยครับปกติจะเป็นแมตช์สามแบบปกติที่เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นการต่อสู้กับเหล่าซอมบี้อยู่ด้านบนเลยนะก็คือทำให้แมตช์สามสนุกขึ้น นี่ก็มี เอช พี ของพวกเหล่าซอมบี้ด้วยนะ
Tapping on the cross.
โอเคโจมตีไปมี combo ด้วยนะครับโอ้โดน combo ไปสามชุดนะ เขาเข้ามาใกล้แล้วนะครับ
This is getting
เลื่อนไปหน่อย โจมตี ไป
My energy is full.
แล้วก็สามารถใช้ตัวการ์ดตรงนี้ได้นะ เนี่ยการ์ดตัวละครนะครับ นี่เพิ่ม เอช พี ไปนะครับ ตูม อืมซอมบี้โอ้โหซอมบี้ แล้วมัน combo แปด แปดชุด
This wound's deep. Cover me for now.
โอเค
We can't.
skill อีกหน่อยครับ มีดีที่ skill นะ มีดีที่ skill ครับ นี่ skill พวกนี้หวดซอมบี้ได้นะ บาง skill ก็จะเป็น buff
Just a little.
อ่ะ ใช้น้ำยานะ เฮ้ย มี item เยอะนะ เอ่อ มันไม่ได้เป็น match สามแบบทั่วไปใช่ไหม ผมก็เคยเล่นแค่ match สามแบบพวก standard พวก Candy Cat หรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหม
Well done, Dale.
มัน Candy Cat หรือ Candy Cut ผมจำไม่ได้แล้วแหละ ไอ้พวก match สามดังๆอ่ะ เคยเล่นแค่ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ มี item ให้ใช้นิดหน่อย แต่ตัวนี้มีพวกการ์ดเหมือนการ์ดเวทหรืออะไรแบบนี้ให้ใช้ด้วยนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หลังจากจบเป็นยังไงบ้างนี่
We lost our friends the night the walkers attacked our camp.
พอจบแล้วนะ ครับ ก็จะมีเรื่องราว นะครับเล่าเรื่องนะครับว่ามีตัวละครมี walker นะ
Jim wasn't the only one bitten that night.
ครับโจมตีค่ายกลางดึกอะไรแบบเนี้ย ตัวเนี้ยเราสามารถกดดูได้นะ มีการสนทนาของตัวละคร เฮ้ย เจ๋งอยู่นะ เราสามารถ skip ได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะไปใน scene ต่อไปเนาะ นี่มันก็จะเล่าเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราต่อสู้ นะ
Matching four blocks will...
นี่โจมตีไปนะครับ
They're trying to get us.
อ่า
Let's tap our...
วันนี้จะเป็นถังเนาะ
Good.
โจมตีไปกัน นี่ อ๋อ มัน มันเลือกล็อกเป้าได้เหรอ เอาเรายังไม่ได้บังคับเลย เจอบอสละ
All right, let's...
นี่เลือก อ๋อ ล็อกเป้าได้ครับ เฮ้ย มันสนุกอยู่นะ อาจจะแปลกแนวหน่อย ไม่ค่อยแนะนำเกม match สามเท่าไหร่นะครับ พอดีเป็นเกมจากซีรีส์ของทางค่าย อ่า The Walking Dead นะ เออ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ เกมค่าย Com to Us โอเค อ่า โจมตีไป นี่ครับ ตัวนี้ได้เกียรติเรียบร้อยแล้ว จะใช้ skill อ้าว ชนะซะแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้ใช้ skill เลย นี่ผ่านด่านมาก็มี cutscene เหมือนเดิมนะครับ จะมี cutscene คอยเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ นี่ โอเค แล้วกด skip ได้เลย มีบอสมาอีกแล้วนะครับ อ่ะ เล็งไปครับ นี่ อืม โห โดนทีที
Something's wrong. Hitting his weak.
เอช พี ลดด้วยนะ เออวัดกันที่ เอช พี ครับ
Don't make me do this to you.
จริงๆ น่าทำเป็นเกม อาร์ พี จี เหมือนกันนะ อันนี้มันล็อกเป้าอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เราได้เล่นเองแล้วนะครับ นี่ โอ้ โดนครับ อันนี้จะเป็นตัวละครที่โดน เอช พี ใช่ไหม เอาแบบธรรมดาไปก่อน นี่ครับ เบิ้ล combo ไป เอาไปอีกชุด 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 เอาไปอีก skill มาครับ skill มาครับ นี่ heal ก่อน heal ก่อน อ่า จริงๆ ถ้าตัด match สามออกไปนี่ก็คือเป็นเกม อาร์ พี จี เลยนะ สร้างนะครับ เหมือนผสมอ่าระหว่าง match สามนะครับ แล้วก็ อาร์ ที เอส เข้าด้วยกันนะครับ เป็นการต่อสู้แบบ match สามเนาะ ตรงนี้ก็ไปเล่นตามเนื้อเรื่องเลยท่านผู้ชมครับ รับของรางวัลเนาะ ก่อสร้างตามเนื้อเรื่องได้เลย โอเค นี่ ทำการอัปเกรดเนาะ อ่ะ ของไม่พอหรืออะไรแบบนี้เราก็กลับไปก่อนก็ได้ เอาทีละขั้นตอนนะครับ นี่ตกลงเรียบร้อยนะครับ อ่า มาตรงนี้ก่อน ปลูกสร้างนะครับแป๊บนึงใช้เวลาไม่นาน ทำไปทีละขั้นตอนก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการบริหารจัดการตัวเมืองของเรา ต้องอัพตัวนี้ถึงเลเวลสองก่อนรับก่อน โอเค สร้างอีกแห่งหนึ่งก่อน อ่ะสบายไปครับ สู้กันครับ นี่ก็จะเป็นอ่าแมตช์สามจริงๆเอาแมตช์สามออกไปเอาการ์ดมาสู้กันผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวผิด นี่ นี่ โดนไปครับผม โดนไปหน่อย จะทำคอมโบได้ขนาดไหนโดนไป อ่า ยิ่งเก่งๆไอตัว <laughs> แมตช์สามนี่ด้วยเก่งเกินอ่ะเออไม่โดนไม่โดนไม่โดนลืมล็อกเป้า ล็อกเป้าก่อน นี่ครับ เรียบร้อยครับ บอสบอสบอส โอเค ล็อกเรียบร้อยแล้ว นี่ จัดไปจัดไปจัดไปโดนครับผม ตูมเข้าไปครับ การ์ด skill มาแล้ว เรียบร้อยโดน debuff เข้าไป อ่า อันนี้ดีกว่า โอเคโดนไปอีกชุดโดนไปอีกชุด skill มาครับรีบใช้เลย skill มารีบใช้เลยเพิ่มตัวเพิ่ม เอช พี ตัวละครไว้ก่อน โอเคโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ skill ไปครับ นี่ เรียบร้อยครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครสนใจเกมแนวนี้ลองดูกันได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ